รู้ขนาดที่ดินเพียงใช้ไม้บรรทัดเพียงอันเดียวนะคะ การที่ขนาดที่ดินเนี่ยหน้ากว้างหน้าแคบเนี่ยมีส่วนในการตัดสินใจซื้อของผู้ซื้ออย่างมาก ในหน้าเนี่ยควรจะเรียนรู้ไว้และนักลงทุนก็ยิ่งต้องรู้เรื่องนี้มากเลยนะคะหน้ากว้างหน้าแคบคนนิยมหน้ากว้างมากกว่านะคะและก็ ก่อนไปฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กด ติดตามไว้ด้วยนะคะช่องนี้อาจารย์มัลลิกาจะมีสาระดีๆมาให้คุณทุกวันนะคะอ่ะอันนี้สมมติว่าเรามีโฉนดหนึ่งใบโฉนดใบนี้เนื้อที่อ่ะสาม สามงานก็คือสามร้อยตารางวาเรามาเรียนรู้ว่า เรามาดูโฉนดแปลงนี้นะคะสะหนึ่งมีมาตราส่วนหนึ่งต่อ สองพัน เราต้องดูมาตราส่วนหนึ่งต่อ สองพัน หมายความว่าหนึ่งเซนนั้นย่อมาจาก สองพัน เซน สองพัน เซนก็คือความหมายก็คือเท่ากับ ยี่สิบ เมตร อย่าดูตรงนี้นะคะอันนี้ต้องสอนแนะนำไว้มาตราส่วนในระวางฝั่งซ้ายหนึ่งต่อ หนึ่งพัน ไม่ใช่นะคะมาตราส่วนในระวางเนี่ยหมายถึงมาตราส่วนที่อยู่ที่ของ กรมที่ดินนะคะของผังใหญ่ที่กรมที่ดินเราดูตัวนี้สมมุติเราหยิบไม้บรรทัดมาตัวนี้หนึ่งต่อ สองพัน หนึ่งเซนอ่ะหนึ่งเซนเห็นไหมฮะหนึ่งเซน หนึ่งเซนเห็นไหมหน้ากว้างหนึ่งเซนหนึ่งเซนก็เท่ากับยี่สิบเมตรถูกไหมคะ อ่ะแล้วก็ความลึกสามเซนเห็นไหมฮะสามเซนก็เท่ากับหกสิบเมตรเราก็มาทบทวนดูว่ามันถูกไหมนี่ค่ะ เราก็เอายี่สิบคูณหกสิบออกมา เท่าไหร่เราต้องหารด้วย เป็นตารางวาใช่ไหมหารด้วยสามออกมาเป็นสามร้อยตารางวาถูกต้องใช่ไหมคะ อีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้โฉนดอันนี้เนื้อที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยตารางวาตีว่าหนึ่งร้อยนะฮะหนึ่งร้อยหนึ่งแต่มาตราส่วนตัวนี้ เป็นอย่างนี้ค่ะหนึ่งต่อ หนึ่งพัน หมายความว่าหนึ่งเซนก็เท่ากับสิบเมตรนี่เราวัดเลยนี่หน้าถนนหน้ากว้าง นะคะหน้ากว้างยี่สิบห้า สองจุดยี่สิบเมตรสองเซนอ่ะก็ยี่สิบเมตรความลึก ความลึกก็ยี่สิบเห็นไหมฮะยี่สิบคูณยี่สิบเรามาดูกัน นี่ค่ะยี่สิบคูณยี่สิบหารสี่เท่ากับร้อยตารางวาถูกต้องนะคะเราทวนไปด้วยในตัวเลยนะคะค่ะเห็นไหมคะไปทำให้คล่องๆแล้วเราก็หยิบโฉนดมาปุ๊บเราวัดได้เลย อี พี หน้าเนี่ยอาจารย์จะมาแนะแนะนำเกี่ยวกับ โฉนดถ้าย่อมาเพราะสมัยนี้ก็ชอบย่อมานะคะอาจารย์จะมาสอนวัดขนาด ที่ย่อมาค่ะ อยากรู้ไหมคะอยากรู้พิมพ์อยากรู้มานะคะ